เจนนี่ ร่ายความภูมิใจถึง ยิว ในวันครบรอบแต่งงานพร้อมยืนยันคำเดิมว่าเลือกคู่ชีวิตไม่ผิด หวานปนน่ารัก เจนนี่รัชนก เปิดโหมดหวานพรั่งพรูความภูมิใจในตัว ยิวฉัตรมงคล สามีสุดที่รัก ในวันครบรอบแต่งงาน2 ปีพร้อมยืนยันคำเดิมว่าเลือกคู่ชีวิตไม่ผิด เรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่ช่วยกันสร้างชีวิตได้แบบปังปุริเย่สุดๆ สำหรับคู่สามีภรรยาคู่หวานอย่าง เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และยิว ฉัตรมงคล สามีสุดที่รักที่ต้องบอกว่าตอนนี้ชีวิตดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือธุรกิจต่างก็ประสบความสำเร็จด้วยกันไม่น้อยเลย และล่าสุด เจนนี่รัชนกก็ได้ออกมาเปิดโหมดหวานพร้อมกับพรั่งพรูความภูมิใจในตัวสามี ฉลองครบรอบแต่งงาน2 ปีลงอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเจนนี่ก็ได้ระบุข้อความว่า สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของเราค่ะ ที่รัก2 ปีที่แล้วนะ แต่งงานกันเวลาผ่านไปเร็วมาก อยากจะบอกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณสามีมากๆนะ คุณเก่งมากเก่งมาตลอดและเก่งแบบก้าวกระโดด ขอบคุณที่ทำให้เขามี safe zone ที่ปลอดภัยขอบคุณสำหรับการเปิดโลกใหม่ๆ พาไปเที่ยวที่ใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ให้เขาได้เรียนรู้ ขอบคุณที่เป็นสามีที่ดีไม่นอกลู่นอกทางเลยสักครั้งขอบคุณที่โคตรเป็นพ่อที่ดีมากๆของลูก ลูกโตขึ้นลูกจะต้องภูมิใจมากๆ ยังยืนยันคำเดิมเสมอว่าเขาเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดสุดท้ายนี้จะบอกว่า ยินดีกับความสำเร็จของธุรกิจของตัวเองด้วยนะรักยิวค่ะซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์หวานและข้อความน่ารักชวนยิ้มของสาวเจนนี่แล้วนั้น บรรดาแฟนๆ ต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันครบรอบแต่งงานของคู่ พร้อมกับชื่นชมความน่ารักของครอบครัว เจนนี่ยิว กันอย่างคับคั่ง